ร้อนในเป็นโรคที่เกิดขึ้นที่เยื่อบุผิวในช่องปาก ซึ่งสาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเกิดจากอะไร แต่อาจมาจากปัจจัยที่กระตุ้นหลายอย่าง เช่น ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลง การตอบสนองต่อแบคทีเรียในปาก เชื้อไวรัส ความเครียด กังวล พักผ่อนน้อย การขาดวิตามินหรือแร่ธาตุบางชนิด อาการที่พบบ่อยมักเป็นจุด ตุ่มบวมแดง และเจ็บ หรืออาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น ต่อมน้ำเหลืองบวม เป็นไข้ รู้สึกไม่สบาย ส่วนใหญ่แผลร้อนในจะหายไปได้เองภายใน 1-2 สัปดาห์ ซึ่งวิธีช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น ให้ลองปฏิบัติตามดังนี้ บ้วนปากด้วยน้ำเกลือทุก 2 ชั่วโมง หรือหลังรับประทานอาหารทุกมื้อ หลีกเลี่ยงน้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เลือกแปรงสีฟันที่มีขนอ่อนนุ่ม หากมีแผลขนาดใหญ่จนมีอาการเจ็บปวด ให้ใช้ผ้าสะอาดพันปลายนิ้ว เช็ดทำความสะอาดเหงือกและฟัน แทนการแปรงฟันชั่วคราว เลือกรับประทานอาหารที่เคี้ยวง่าย ย่อยง่าย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ร้อนจัด และเย็นจัด และดื่มน้ำให้มากๆ งดดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ และอย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แผลร้อนในส่วนใหญ่เกิดจากสาเหตุที่ควบคุมไม่ได้ จึงป้องกันได้ยาก สิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลช่องปากให้สะอาดอยู่เสมอ จะช่วยลดการกระตุ้นปัจจัยที่ทำให้เกิดร้อนในลงได้ หากเป็นแผลร้อนในแล้วมีอาการเจ็บปวดจนทนไม่ไหว รักษาด้วยตนเองแล้วไม่หาย ให้รีบพบแพทย์ทันทีนะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ